ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
เหนือยอดเขา ศิษย์หอดาวตกทั้งหมดล้วนลุกขึ้นยืนแหงนมองท้องนภาไกลลิบอย่างตระหนกกังขา เนื่องจากมีปราการค่ายกลบดบัง ดังนั้นพวกเขาหมดหนทางมองเห็นสถานการณ์ด้านนอกทว่าพวกเขารู้สึกได้รางๆวันนี้หอดาวตกเหมือนจะประสบมหันตภัยแน่แล้ว เหนือสนามแห่งหนึ่งบนยอดเขา พวกเซียนยุทธเฟิงรวมตัวกันอยู่ที่นี่สีหน้าเคร่งขรึมมองบนท้องฟ้า คนของตำหนักเจตพูดมาแล้ว เซียนยุทธเทียนหัวมุ่นคิ้วกล่าว
ข้างนอกมีกลิ่นอายแกร่งกร้าวมากมาย ครั้งนี้ดูเหมือนตำหนักเจตพูดตั้งใจจะเชือดไก่ขู่ลิงด้วยการฆ่าล้างหอดาวตกจริงๆแล้ว
เซียวอีเซียนกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดเช่นกัน เซียนยุทธเฟิงผงกศีรษะเล็กน้อยสีหน้ากลับค่อนข้างสงบนิ่ง เขารู้วันนี้ต้องมาถึงเพียงแต่จะช้าหรือเร็วเท่านั้น เซียนยุทธเฟิงเยื้องย่างออกไปท่ามือพอสลับค่ายกลดาวตกบนฟ้าเริ่มผกผัน ตามด้วยห่วงอากาศบิดตัวช้าๆสถานการณ์ด้านนอกค่อยๆปรากฏชัดภายใต้สายตาจับจ้องของทุกคน เมื่อฝูงชนแลเห็นภาพภายนอก ต่างสูดไอเย็นเฮือกหนึ่งเบาๆเวลานี้เบื้องนอกหอดาวตกถูกปกคลุมด้วยหมอกดำเป็นชั้นหนาและกลางอากาศไม่ไกลจากเบื้องหน้า เงาร่างเกือบร้อยสายยืนเหยียบหมอกดำ แววตาคมกริบประหนึ่งส่องทะลุค่ายกล มองดูพวกเซียนยุทธเฟิงที่ซ่อนตัวอยู่ภายใน
ผู้เฒ่าใจสิงก็มาด้วย
เซียวอีเซียนมองปราดเดียวก็เห็นใบหน้าที่คุ้นตาที่ยืนอยู่หน้ากลุ่มคนชุดดำยามนั้นสีหน้าดุกร้าวทันใด ยังมีจอมฟ้าดำขาวที่เคยเจอวันนั้นเช่นกัน เซียนยุทธเฟิงส่ายหน้าเบาๆขณะกล่าว ได้ยินคำพูดของเขา พวกเซียวอีเซียนอดสีหน้าแปลเปลี่ยนไม่ได้ มองตามสายตาของเซียนยุทธเฟิงไปและเห็นผู้สูงวัยชุดขาวและดำสองคนดังคาดพินิจจากรูปลักษณ์สองคนนี้ปรากฏว่าเป็นจอมฟ้าขาวดำที่เคยเจอตอนอยู่บนเทือกเขาพูดมรณะถึงกับส่งระดับจอมฟ้าออกมา3 คนในคราเดียวนับว่าตำหนักเจตพูดให้เกียรติพวกเราจริงๆ เซียนยุทธเฟิงผ่อนลมหายใจยืดยาวก่อนกล่าว ป่ามุกเฟิงตอนนี้ทำอย่างไรดีตำหนักเจตพูดยกทัพระรานแต่ดูท่าเหมือนจะไม่ใช่แค่หมาจับคน ผู้อาวุโสคนหนึ่งของหอดาวตกสอบถามด้วยสีหน้าหวั่นหวาด แตกตื่นอันใดตำหนักเจตพูดชั่วช้าสามัญพวกมันมีเจตนาจะทำลายหอดาวตกอยู่แล้วมิเช่นนั้นไหนเลยจะส่งระดับจอมฟ้าออกมาถึง3 คน เซียนยุทธเฟิงมุ่นคิ้วตวาดดุอีกฝ่ายจากนั้นกวาดมองศิษย์หอดาวตกนับหมื่นพันโดยรอบกล่าวเสียงขึงขัง ดังนั้น นอกจากสู้ตายไม่มีถนนสายที่สองให้เดิน ทุกท่านล้วนเป็นแกนนำของหอดาวตก วันนี้หอดาวตกประสบมหันตภัยที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน พวกท่านมีแผนการอันใด สายตาแรงกล้าของเซียนยุทธเฟิงเคลื่อนมาที่กลุ่มผู้อาวุโส ประมุขเฟิงหอดาวตกคือรากแก้วของพวกเรา เพื่อมันแล้ว พวกเราอุทิศชีวิตจิตใจไม่น้อยไปกว่าใคร ไม่ว่าผู้ใดใครทำลาย พวกเราขอสู้ศึกตราบชีวิตไว้ กลุ่มผู้อาวุโสประสานเสียงด้วยสีหน้าหนักแน่น ข้าเฟิงเสียน นับว่ามองไม่ผิด เมื่อเป็นเช่นนี้ วันนี้พวกเราทุกคนจะร่วมกันต่อต้านข้าศึก ข้าอยากดูนักว่า เจ้าพวกจำหนักเจตพูดจะพยองไปถึงไหน เซียนยุทธเฟิงประกาศด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดทำให้กำลังขวัญของศิษย์หอดาวตกทั้งมวลฮึกเหิมคึกขนองสำหรับทุกคนที่อยู่ตรงนี้ หอดาวตกคือรากของพวกเขา หากแม้แต่รากยังปล่อยให้ผู้อื่นย่ำยีภายภาคหน้ายังมีศักดิ์ศรีอันใดบนทวีปมัชฌิม
เสียนยุทธเฟิง เราผู้เฒ่าขอเตือนให้เจ้า รีบส่งมอบคนออกมาแต่โดยดีค่ายคนของหอดาวตกไม่มีทางคุ้มครองพวกเจ้าได้
ผู้เฒ่าใจสิงมองดูห้วงอากาศเบื้องล่างด้วยแววตาเยียบเย็น แม้ตรงนั้นเป็นเพียงป่าไม้ผืนหนึ่ง แต่เขารู้นั่นเป็นภาพลวงตา สิ้นเสียงตวาด กลับปราศจากการตอบสนองใดๆ ผู้เฒ่าใจสิงเห็นเช่นนั้น อดเค้นหัวเราะมิได้ เบือนสายตามาที่ผู้สูงวัยชุดดำขาวสองคนด้านข้าง กล่าวว่า
ท่านทั้งสอง ออกโรงทลายค่ายคนพร้อมกันเลยเถอะ พวกเราเคลื่อนไหวเอิกเกริกปานนี้คิดว่ากลุ่มอิทธิพลไม่น้อยต้องส่งสายสืบมาเฝ้าดูฉะนั้นวันนี้ ต้องใช้กลยุทธ์เลือดเดือดสยบหอดาวตกจะได้อาศัยการนี้ทำให้กลุ่มอิทธิพลอื่นๆบนมหาพิภพทราบว่า พวกเราตำหนักเจตพูดมิใช่ใครหน้าไหนก็มีคุณสมบัติมาต่อแย่
พอฟัง จอมฟ้าดำขาวพยักหน้าเล็กน้อย ลุบตามองดูเบื้องล่างแวบหนึ่ง จากนั้นยื่นมือออกไปพร้อมกัน เล็งใส่ห้วงอากาศด้านล่าง คล้อยหลังคนทั้งสามหุบกำฝ่ามือ พลังแห่งห้วงอากาศที่ชวนสะพรึงพันแผ่กระจายฉับไว มือยักษ์ไร้สภาพสามข้าง ขวาจับบนห้วงอากาศเวิ้งว้างผืนนั้น ตามด้วยประกายรัศมีสว่างวาบ ม่านแสงไร้สภาพที่ระยิบระยับผืนหนึ่ง ปรากฏแก่คันลองสายตา
ทำลายมัน
ผู้เฒ่าใจสิงตวาดก้อง พลันกำมือสุดแรง มือยักษ์ไร้สภาพนั้นก็ทุบลงไปบนม่านแสงนั้น หนึ่งหมัดซัดลงก่อเกิดวงกระเพื่อมเป็นริ้วๆแผ่ขยายบนม่านแสง พร้อมกับเสียงกระหึ่มปานฟ้าฟาดแพร่ดังบนนภาอากาศผืนนี้ ตามหลังผู้เฒ่าใจสิงมาติดๆพลังลมสุดสะพรึงของจอมฟ้าดำขาวม้วนตลบจากเวหา กระหน่ำโจมตีบนม่านแสงดุจห่าฝนภายใต้การจู่โจมอันดุเดือดของผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธ5 ดาว3 คน ม่านแสงผืนนั้นสั่นสะท้านรุนแรง ภายใต้ม่านแสง ศิษย์หอดาวตกแลเห็นม่านแสงสั่นไหวไม่หยุด ต่างบีบกระชับอาวุธในมือแนบแน่น ให้คนจะยันไม่อยู่แล้ว เซียนยุทธเฟิงแลเห็นม่านแสงจัวเจียนแตกทลาย สีหน้าเครียดขรึมเล็กน้อย นอกจากระดับจอมฟ้า3คน ยังมีระดับผู้อาวุโสอีก7คน ระดับปรมาจารย์ยุทธก็ไม่น้อยเช่นกัน เซียนยุทธเฟิงกล่าวเสียงขรึม แววตาเป็นประกายวูบไหว ระดับผู้อาวุโส7คนและผู้แกร่งกล้าคนอื่นๆยังไม่นับว่ายุ่งยาก แต่พวกผู้เฒ่าใจสิงกลับเป็นปัญหาใหญ่ หยุดชะงักนิดหนึ่ง เขาพลันกัดฟันกล่าว จอมฟ้าดำขาวข้าจะสกัดเอง
ท่านคนเดียวไหนเลยสกัดสองคนได้
เซียวอีเซียนได้ฟังก็มุ่นคิ้วทันใด ผู้อาวุโสของหอดาวตกยิ่งสีหน้าแปลเปลี่ยน พากันทักท้วง ไม่ต้องเอาชนะพวกมัน แค่นวงเหนียวเอาไว้เท่านั้น อย่างไรก็ต้องทวงเวลาจนกว่าเหยาเฉินจะออกจากด่านสำเร็จ เซียนยุทธเฟิงสูดหายใจลึกก่อนกล่าว ได้ยินเช่นนี้ ทุกคนต่างเงียบงัน เซียวเหยียนและเหยาเหล่าเข้าสู่หอคอยศิลาเกือบครึ่งเดือน ยังไม่มีคราวสักนิด แล้วเวลาเล็กน้อยเท่านี้จะมีประโยชน์อันใด ข้ารับมือผู้เฒ่าใจสิงเอง จอมฟ้าขาวดำมอบให้หุ่นมารฟ้าคนหนึ่ง ที่เหลืออีกคนก็ให้เซียวอีเซียนกับเซียนยุทธเทียนหัวประสานกำลังต่อกร ขณะทุกคนกำลังอับจนหนทาง ปรากฏซุ้มเสียงราบเรียบดังขึ้น ตามด้วยเงาร่างผอมสูงที่ทำให้พวกเซียวอีเซียนใจชื้น ค่อยๆเผยโฉมกลางอากาศเหนือยอดเขา นั่น ประมุขน้อยเซียวเหยียนเขาออกจากด่านแล้ว ทันทีที่เซียวเหยียนปรากฏกายศิษย์หอดาวตกล้วนกระปี้กระเป๋าทันตา หลายปีที่ผ่านมา เซียวเหยียนมีชื่อเสียงบนทวีปมัชฌิมไม่เบาสำหรับพลังฝีมือศิษย์หอดาวตกทุกคนไม่มีใครไม่รู้ ไม่มีใครไม่ทราบ การปรากฏตัวของเขาประหนึ่งยากระตุ้นหัวใจก็มิปาน สร้างความฮึกเหิมแก่หอดาวตกอักโข เจ้าออกจากด่านแล้ว เหยาเฉินเล่า เห็นเซียวเหยียนปรากฏตัวกระทันหัน แววลิงโลดฉายว่าบนหน้าเซียนยุทธเฟิง ยังต้องใช้เวลาอีกเล็กน้อย เซียวเหยียนเงยหน้าขึ้นเนิบๆแงนมองม่านแสงที่สั่นคลอนไม่หยุด จากนั้นหันไปทางผู้เฒ่าใจสิงที่ปั้นหน้าดุเหี้ยมด้านนอกม่านแสงนั้น ในลูกตาดำจัดพราวแสงอำมหิต เจ้าผู้เฒ่านี่น่าสะอิดสะเอียนจริงๆ ตามต่อแยเขา3 ครั้ง 5 ครา คราวนี้ไม่อาจปล่อยให้หนีรอดอีกเป็นอันขาด
เจอฟ้าอีกคนนั้นมอบให้ข้าเถอะ ให้พวกพี่เซียวอีเซียนไปสกัดผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธคนอื่นๆ
ชิงหลินที่อยู่ด้านข้างช่างใจเล็กน้อยพลันเอ่ยขึ้นเบาๆ
ฮะ
เซียวอีเซียนผงะวูบหันมองชิงหลิงพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มหวาน
ไม่เป็นไร ข้ากับผู้เฒ่าเทียนหัวต้านไหว
เซียวเหยียนหันมามองชิงหลินเช่นกัน ฝ่ายหลังหัวเราะร่า จากนั้นพนมสองมือกล่าวว่า
ประมุขน้อยเซียวเหยียนวางใจเถอะ ข้าทำได้
เห็นชิงหลินยืนกราน เซียวเหยียนมุ่นคิ้วเล็กน้อย อึดใจถัดมา พยักหน้าเบาๆ วิจารณ์ด้านพลังฝีมือ ชิงหลินแม้อยู่แค่ระดับเซียนยุทธหนึ่งดาว กลับมีของวิเศษอย่างเนตรงูเขียวสามบุปผา บวกกับในกายนางยังแฝงเร้นด้วยจิตวิญญาณของงูสวรรค์บรรพกาลสิ่งดุร้ายน่ากลัวระดับนี้ ต่อให้เป็นเซียวเหยียนยังนึกขยาดฉะนั้นที่นางกล่าวเช่นนี้ หาไม่ใช่อวดเก่งแน่ เห็นเซียวเหยียนรับปากชิงหลินโดยง่าย เซียวอีเซียนอดตะลึงไม่ได้ทว่าก็รู้สึกคลายใจ ทราบดีว่าเซียวเหยียนไม่ใช่คนหุนหัน ไม่มีทางปล่อยให้ชิงหลินไปสู้กับระดับจอมฟ้าของตำหนักเจตพูดโดยไม่มีเหตุผล ในเมื่อเขาทำเช่นนี้ แสดงว่ามีความมั่นใจ เซียวเหยียนตวัดมือคราหนึ่ง หุ่นเชิด11ตัวก็โผล่พรวดกลางอากาศ เขาเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า เปิดค่ายกลเถอะ จะแตกแล้ว เซียนยุทธเฟิงพยักหน้า ท่ามือสลับพลัน ม่านแสงบนฟ้าสั่นกระตุกพักหนึ่งแล้วก็จางหายไป คล้อยหลังการคลี่คลายม่านแสง ความมืดสลัวพลันปกคลุมพสุธาอากาศ หมอกดำที่อบอวลท่วมฟ้า ก็เผยชัดบนเส้นสายตาฝูงชนในระยะประชิด เหนือน่านฟ้า ผู้เฒ่าใจสิงแค่หัวเราะมองดูม่านแสงค่อยๆสลายไป สายตาของเขาทะลุฟ้าห้วงอากาศ เห็นเงาร่างผอมสูงที่หยัดยืนเหนือยอดเขา สุ้มเสียงอำมหิตพกพาไอหนาวเสกกระดูกแพร่ดัง
เซียวเหยียน ข้าบอกแล้ว พวกเราจะได้เจอกันอีก คราวนี้เราผู้เฒ่าอยากรู้นัก ยังจะมีใครมาช่วยเจ้า
ได้ยินเสียงหัวเราะชั่วร้ายของผู้เฒ่าใจสิง เซียวเหยียนสีหน้าไร้ความรู้สึก เขาลอยตัวขึ้นช้าๆ มองดูหมอกดำที่อวนคลุ้งทั่วนภา ขบวนทัพใหญ่โตปานนี้ น่าจะดึงดูดความสนใจของกลุ่มอิทธิพลอื่นๆไม่น้อย ตามการสันนิษฐานของเขา บางทีตอนนี้ด้านนอกหอดาวตกอาจจะมีหูตาของกลุ่มอิทธิพลอื่นๆเต็มไปหมดแล้ว ทวีปมัชฉิม ถิ่นซุ่มมังกรซ่อนพยัคฆ์กลุ่มอิทธิพลแกร่งกร้าวคับคั่ง แต่การขับเคี่ยวระหว่างกลุ่มอิทธิพลเหล่านี้ก็ดุเดือดรุนแรงเช่นกัน หอดาวตกสามารถกลายเป็นหนึ่งในหอจตุรทิศ นับแต่เริ่มก่อตั้งเป็นต้นมาก็ประสบการณ์ท้าทายหลายคำรบ ทว่าวันนี้จะเป็นครั้งที่ล่อแหลมอันตรายสูงสุดยังไม่ต้องสงสัย หากสามารถผ่านพ้นโดยสวัสดิภาพ บารมีชื่อเสียงของหอดาวตกก็จะลือลั่นปฐพี ทิ้งห่างอีก3หอที่เหลือลิบลับ แต่ถ้าไม่อาจรอดพ้นวิกฤต หอดาวตกอาจจะถูกลบชื่อออกจากทวีปมัชฌิมชั่วกาล
ผู้เฒ่า ยังวาจาพร่ำเพรื่อไม่เปลี่ยน รีบลงมือเถอะ รีบรบรีบจบ เจ้าพ่ายมาหลายสนามแล้ว หากคราวนี้ยังแพ้อีกจุดจบจะเป็นเช่นไร เจ้าชัดแจ้งกว่าใครทั้งหมด
จอมฟ้าดำขาวชำเลืองผู้เฒ่าใจสิงแวบหนึ่ง กล่าวเสียงชื่อชา
เฮ้อไม่ต้องให้พวกเจ้ามาเตือน
ผู้เฒ่าใจสิงหน้าบึ้งตวาดเสียงกล่าว แต่ถึงจะกล่าวเช่นนั้น ผู้เฒ่าใจสิงกลับไม่กล้าเพิกเฉย ในดวงตาค่อยๆสาดแสงเหี้ยมหัน จ้องเขม็งเซียวเหยียนที่ลอยตัวกลางอากาศ เค้นหัวเราะคำหนึ่ง ฝ่ามือตวัดวูบ
กวาดล้างหอดาวตก ขอรับ
ได้ยินเสียงประกาศของผู้เฒ่าใจสิง ทัพผู้แข็งแกร่งตำหนักเจตพูดประสานเสียงรับคำปราณยุทธทรงพลังแผ่พุ่งตามด้วยเสียงคลืดคลาดเกลียวกราว เส้นโซ่สีดำสนิทกราดพุ่งใส่อาณาจักรดาวอย่างมืดฟ้ามัวดิน
ข้า
เสียงตะโกนอันกึกก้อง ดังกระหึ่มทั่วพสุธาอากาศผืนนี้ภายในอาณาจักรดาวซึ่งเคยเงียบสงบ บัดนี้เอิบอาบด้วยกลิ่นอายฆ่าฟันเซียวเหยียนลอยตัวกลางอากาศสายตาจับนิ่งที่ผู้เฒ่าใจสิง ทัพผู้แกร่งกล้าตำหนักเจตพูดที่บุกมาถึงรัศมี100 ฟุตรอบตัวเขา ต่างแยกย้ายกันปราดเข้าภายในอาณาจักรดาว
เด็กน้อย คราวนี้เราผู้เฒ่าจะจับเจ้ากลับตำหนักเจตพูดกับมือและเมื่อถึงตอนนั้นเราผู้เฒ่าจะทำให้เจ้าได้รู้ซึ้งถึงคำว่าตายทั้งเป็น
ผู้เฒ่าใจสิงมองดูเซียวเหยียน บนหน้าเปี่ยมแววดุร้ายทารุณ เขายกเท้าเหยียบอากาศพุ่งปราดมาหาเซียวเหยียนทันใดขณะผู้เฒ่าใจสิงเริ่มลงมือจอมฟ้าดำขาวบรรจบสายตากันแวบหนึ่งต่างผงกศีรษะเล็กน้อยแล้วเยื้องย่างกลางหาวทีละก้าวเข้าสู่อาณาจักรดาว คล้อยหลังการย่ำเท้าลงของพวกเขา ปราณยุทธอันลึกล้ำโอฬารดุจห้วงมหรรณพก็ซัดตลบออกช้าๆทำให้พลังงานบนห้วงพสุธาอากาศผืนนี้ไหวกระเพื่อม จังหวะเดียวกับที่จอมฟ้าดำขาวเปิดฉากโจมตี แสงทองสายหนึ่งพุ่งโฉบมาจากนั้นกระโจนใส่หนึ่งในสองคนนั้นทันที
หุ่นเชิดหรือ หุ่นเชิดที่เทียบกับระดับเซียนยุทธสี่ดาวหาได้ยากจริงๆมอบให้ข้ากันแล้วกัน
จอมฟ้าดำที่สวมชุดสีดำเลมองหุ่นมารฟ้าที่ปราดมาหานั้นแวบหนึ่งในตาฉายแววตระหนกระคนพิศวง
ดูท่าเรื่องกวาดล้างคงต้องเป็นหน้าที่ข้าแล้ว
จอมฟ้าขาวเค้นหัวเราะร่างขยับวูบเลี้ยวอ้อมหุ่นมารฟ้าไปทว่าฝีเท้าเพิ่งก้าวออกไม่ทันไรเงาร่างเล็กบางสายหนึ่งก็โผล่ขึ้นขวางหน้ากล่าวด้วยรอยยิ้มกริ่ม
ตาเฒ่า ให้ข้ามาเป็นคู่ต่อสู้ของเจ้าเถอะ
และเห็นดารุณีน้อยสวยแชล่มปรากฏกีดขวางกระทันหันจอมฟ้าขาวผงะวูบแต่แววตายังชื่นชาดุจเดิมปราศจากความหวั่นไหวเพราะรูปลักษณ์และฐานะของนางแม้แต่น้อยเขาผงกศีรษะไหวไหลคราหนึ่งปราณยุทธทรงพลังแผ่พุ่งออกและโหมซัดไปทางชิงหลินในพริบตา เห็นอีกฝ่ายสำแดงท่าสังหารตั้งแต่ยกแรก ชิงหลินเร่งรวบรวมสมาธิส่วนลึกในดวงตาสีเขียวใส จุดดำสามจุดเริ่มขยายใหญ่สุดท้ายกลายเป็นบุปผาสีเขียวที่งามตระการตาสามดอกหมุนวนเอื่อยเฉยในลูกตา คลื่นพลังอันลี้ลับพิศวงระลอกหนึ่งค่อยๆแผ่กำจาย
เนตรงูเขียวสามบุปผาหรือ
จอมฟ้าขาวนับเป็นผู้มีภูมิความรู้กว้างขวางคนหนึ่งเขาสังเกตเห็นได้ในทันทีที่ดวงตาชิงหลินปรากฏความผกผันยามนั้นต้องอุทานตื่นตระหนก
ทายถูกแล้ว
ชิงหลินคลี่ยิ้มหวานเยิ้ม ในลูกตามีดวงแสงแปลกประหลาดหมุนวนหักล้างกระแสคุกคามของปราณยุทธที่แผ่พุ่งมาทั้งหมด
นึกไม่ถึง บนโลกนี้ ถึงกับมีดวงตาที่พิสดารพันลึกเช่นนี้แต่เสียดายพลังฝีมือของเจ้ายังอ่อนหัดนัก
จอมฟ้าขาวหัวเราะเยาะเงาร่างวูบเงาซ้อนผุดพรายกลางอากาศร่างกับโผล่ขึ้นเบื้องหน้าชิงหลินในพริบตา สุมพลังมาที่ฝ่ามือจากนั้นตะปบคว้าไปทางชิงหลิน
นั่นก็ไม่แน่
ชิงหลินแค่นหัวเราะ บั้นเอวนุ่มนิ่มราวไร้กระดูกปิดทรายเบาๆร่างก็เล็ดลอดรัศมีฝ่ามือของจอมฟ้าขาวและถอยปราดฉับไว เห็นชิงหลินรอดมือไปได้จอมฟ้าขาวแววตาเยียบเย็นแล้วพุ่งออกเสียงดังฟิวขณะจอมฟ้าขาวเริ่มปะทะกับชิงหลินเซียวเหยียนกับผู้เฒ่าใจสิงก็ประหนึ่งอุกกาบาตชนกัน คลื่นกระแทกจากปราณยุทธสุดสะพรึงม้วนตลบจากฟากฟ้าสะเทือนยอดเขาโดยรอบจนหินร่วงกราวชั่วขณะนี้เซียวเหยียนและผู้เฒ่าใจสิงเข้าสู่สภาวะโรมรันเต็มพิกัดเซียวเหยียนที่กลืนกินเม็ดเมือกไขกระดูกเทพยุทธได้เข้าสู่เซียนยุทธ2ดาวเป็นทางการบวกกับขับเคลื่อนอัคคีฟ้าสามจำแลงถึงชั้นที่3เขาถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติและพลังฝีมือที่จะประจันหน้ากับระดับเซียนยุทธ3ดาวโดยตรงไม่เหมือนกับการก่อนที่จะต้องคอยระวังท่าโจมตีของฝ่ายตรงข้ามตลอดเวลา สำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้ของเซียวเหยียนผู้ที่รู้ซึ้งมากที่สุดไม่มีใดเกินผู้เฒ่าใจสิงซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ในตอนนี้ ยิ่งประมือกับเซียวเหยียนก็ยิ่งตระหนักตกใจ คิดถึงครั้งแรกตอนเจอเซียวเหยียนฝ่ายหลังยังต้านรับไม่ได้แม้แต่หนึ่งฝ่ามือด้วยซ้ำทว่าเวลาสั้นๆแค่ปีเศษมดแมลงในสายตาเขา ถึงกับเพียบพร้อมด้วยพละกำลังที่จะปะทะกันซึ่งหน้ากับเขาแล้ว
นี่เพิ่งแยกกันไม่นานพลังฝีมือของเจ้าเด็กนี่กลับสูงขึ้นอโข ถ้าปล่อยทิ้งไว้คราวหน้าเจอกันเกรงว่าแม้แต่ข้าคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันแล้ว
รู้สึกถึงพัฒนาการอันว่องไวของเซียวเหยียนผู้เฒ่าใจสิงทั้งตกใจทั้งโมโหความรู้สึกที่ต้องมองดูตนเองถูกผู้อื่นล้ำหน้า ช่างอึดอัดขัดใจสิ้นดีโดยเฉพาะคนผู้นั้นยังเป็นคู่ต่อสู้ของตนยิ่งทำให้กินนอนไม่เป็นสุขและเซียวเหยียนในเวลานี้ก็ทำให้ผู้เฒ่าใจสิงถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วอย่างเห็นได้ชัด จิตสังหารพลุ่งพล่านกลางใจผู้เฒ่าใจสิง ลมฝ่ามือยิ่งทวีความดุดันปราณยุทธในกายไหลสู้ดุจน้ำป่า สุดท้ายพุ่งทะลักเส้นลมปราณออกมาทุกจุดที่ลมฝ่ามือเคลื่อนผ่านห้วงอากาศวินาศสันตโรรอยแตกสีดำเป็นริ้วๆแผ่กระจาย ภาวะโจมตีของผู้เฒ่าใจสิงทวีความดุเดือดเฉียบพลันสะกิดความสนใจของเซียวเหยียนเช่นกันบนหน้าเขาผุดรอยยิ้มเย็นแม้ว่าหลังจากสำแดงอัคคีฟ้าสามจำแลงพลังฝีมือของเขาอย่างมากจะบรรลุถึงระดับเซียนยุทธ4ดาวแต่เขายังมีแรงหนุนของไฟวิเศษนี่ทำให้เขาไม่ต้องเกรงกลัวผู้เฒ่าใจสิงอีกต่อไป กลางนภาอากาศ เงาร่างสองสายวูบวาบดังผีสางแต่ละครั้งที่กระทบกระทั่งล้วนก่อเกิดเสียงกึกก้องกัมปนาทวายุพลังงานเกรี้ยวกราดโหมซัดออกไม่หยุดเสียงฟ้าร้องคำรามดังกระหึ่มการรบพุ่งที่ดุเดือดรุนแรงปานนี้ทำเอาผู้ชมอึ้งงันตีบตันวาจาในอาณาจักรดาวยามนี้ ทุกที่ระเบงเซ็งแซ่ด้วยเสียงฆ่าฟันหมอกดำตลบฟุ้ง ศิษย์หอดาวตกจำนวนมากโอบล้อมเข้าด้วยกันต่อยตีตัวต่อตัวพวกเขาอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผู้แกร่งกล้าตำหนักเจตพูดแต่เมื่อพวกเขารวมพลเป็นหมู่คณะต่อให้เป็นผู้แกร่งกล้าอย่างผู้เฒ่าใจสิงก็หมดหนทางประสบชัยในเวลาอันสั้น ส่วนเซียนยุทธเฟิงและพวกเซียวอีเซียนก็เข้าสู่สนามรบทั่วหน้ากำลังคนของตำหนักเจตพูดที่ยกมาครานี้ล้วนแต่ฝีมือฉกาจฉะนั้นพวกเซียนยุทธเฟิงต่างทุ่มเทพละกำลังเต็มอัตรานภาอากาศไกลลิบเบื้องนอกอาณาจักรดาวก็ยัดยืนด้วยเงาคนกลุ่มใหญ่คนเหล่านี้คือสายสอดแนมของกลุ่มอิทธิพลและผู้แกร่งกล้าบนทวีปมัชฌิมที่เร่งรุดมาหลังได้ยินข่าวตำหนักเจตพูดเป็นองค์กรยักษ์ใหญ่ที่ทรงอำนาจบนทวีปมัชฌิมมานานความเคลื่อนไหวของพวกเขาย่อมดึงดูดสายตาสุดคณานับเป็นธรรมดานับประสาอันใดกับครานี้ที่เคลื่อนทัพมายังเอิกเกริกครึกโครม คราวนี้หอดาวตกต้องประสบหายนะแน่แล้ว ผู้สูงวัยคนหนึ่งที่เคยคบค้าสมาคมกับหอดาวตกอยู่บ้าง กล่าวเสียงสะท้อนใจ <laughs> ถ้าหอดาวตกถูกทำลายหอจตุรทิศนั่นก็จะมีที่ว่างหนึ่งที่สำหรับพวกเราหอเมฆาเคลื่อนอาจจะฉวยโอกาสนี้ได้ อาศัยขุมกำลังของหอเมฆาเคลื่อนของพวกเจ้าหากกลายเป็นหนึ่งในสี่หอเกรงว่าวันรุ่งขึ้นก็ถูกล้างสำนักแล้ว เจ้าว่าอะไรหาที่ตาย เฮ้อนึกว่าข้ากลัวหรือ บริเวณนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายไม่ใช่น้อยผู้แกร่งกล้าหรือกลุ่มอิทธิพลที่เคยมีเหตุผิดพ้องหมองใจยามนี้มาพบปะเจอนอกจากปะทะคารมยังลงไม้ลงมือต่อยตี แต่สายตาฝูงชนส่วนใหญ่ล้วนจับนิ่งอยู่ที่หอดาวตกการทะเลาะวิวาทของพวกเขาย่อมไม่มีใครเหลียวแลทว่าทะเลาะส่วนทะเลาะคนส่วนใหญ่ล้วนไว้อาลัยแด่หอดาวตกผู้แกร่งกล้าที่เคยคบหาเซียนยุทธเฟิงและเยาเหลาในอดีตหลังว้าวุ่นได้พักหนึ่งก็พากันทอดถอนสะท้อนใจด้วยขุมกำลังของหอดาวตกเวลานี้ไม่มีปัญญาต่อต้านตำหนักเจตพูดเด็ดขาดต่อให้พวกเขายื่นมือช่วยก็ยากจะประสบผลใดๆตรงกันข้ามกลับกลายเป็นลากตัวเองลงบ่อโคลน จังหวะที่ทุกคนกำลังสะทกสะท้อนใจกับการละอวสานของหอดาวตก กลางหอคอยศิลาตรงภูเขาด้านหลัง ผู้สูงวัยที่นอนหลับตาบนแท่นศิลาพลันกระดิกนิ้วเบาๆและพริบตาที่นิ้วมือกระดิกห้วงอากาศในหอคอยศิลาปะทุแตกเสียงดังโพละ กลายเป็นสะเก็ดห้วงอากาศร่วงพลูลงมาตามด้วยปนปี้เป็นผุยผง
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ